สวัสดีครับ วันนี้วันที่สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับ ยังไงก็มาพูดเรื่องเลขล่างอยู่ดี เมื่อวานนี้ผมบอกว่าจะวันนี้จะทำเลขบนแต่ว่าไม่ได้ทำนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนพรุ่งนี้นะเลขบนพรุ่งนี้นะครับสามตัวบนตรงตรง สองชุด นะครับคิดว่าน่าจะสองชุดนะ แต่ ผมให้เน้นตัวนี้ก่อนนะครับเลขล่างเมื่อวานนี้นะครับ เห็นไหมสูตรนี้มันเข้าเป๊ะๆเลย นะเลขวิ่งแต่จับคู่ได้ นะครับ ตั้งแต่นี้เลย เลขวิ่งวิ่งวิ่งตัวเดียว นะครับ หนึ่งแปดออกหนึ่งแปดนะครับ สี่สี่ออกสี่ห้านะครับ อธิบายอย่างนี้นะหนึ่งหนึ่งออกหนึ่งหนึ่งเจ็ด สองเก้าออกสองเก้าปัญหาก็คือแบบนี้เองนะครับมาเน้น ให้ท่านสมาชิกทุกท่านนะที่ดูคลิป เดี๋ยวงงเดี๋ยวลืมนะครับ ฉะนั้นสูตรนี้ได้ศูนย์แปดนะ นะครับ ศูนย์แปด มาดูสูตรนี้ครับ สูตรนี้ก็เหมือนเหมือนกันแหละ ได้ห้าห้าแต่มันออกห้าหก นะครับนี่ออกห้าหก ต่อมาหนึ่งแปดหนึ่งเก้าออกหนึ่งแปดนะครับ นะสูตรนี้ได้สองชุด ต่อมาได้สี่ ฝั่งตัวนี้ได้สี่กับห้า นะครับสี่กับห้า จับคู่ สี่สี่สี่ห้า ออกสี่ห้านะ นี่ออกสี่ห้า นะครับ ต่อมาหนึ่ง ตัวนี้หนึ่งอันนี้หกเจ็ดออก ถ้าจับคู่ก็ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดออกหนึ่งเจ็ดนะ นะครับ ต่อมา อันนี้ได้เลขสองนี่ได้แปดกับเก้าเก้า นะครับ จับคู่ได้สองแปด นะครับสองเก้าสองชุด ออกสองเก้านะ เข้า งวดต่อไปนี้สิบหกกรกฎาคมนะครับ ศูนย์สอง ศูนย์สามนะครับเนี่ยศูนย์สองศูนย์สาม ศูนย์สาม โอเค ล่างนะ สิบหกกรกฎาคมหกสี่ โอเค มาดูสูตรสุดท้าย สั้นๆนะครับวันนี้สั้นๆเลย เน้นเน้นตัวนี้แหละ นะครับสูตรนี้ <coughs> สูตรที่สามเนี่ย เนี่ยสูตรที่สาม สูตรที่สามนะ เห็นไหม ห้าห้าออก เดี๋ยวนะห้าห้าออกอะไรครับ ออกห้าหก หนึ่งหนึ่ง ออกหนึ่งแปด นะครับสี่สาม ออกสี่ห้า หนึ่งหนึ่ง ออกหนึ่งเจ็ด สองสอง ออกสองเก้า งวดสิบหกกรกฎาคมนี้ สูตรนี้ได้ศูนย์ห้า นะ นะ ศูนย์ห้าสูตร งวดต่อไปเนี่ยถัดพรุ่งนี้มะรืนเนี่ยนะครับ ได้ศูนย์ห้า ฉะนั้นมันจะมาศูนย์ห้านี่ยังไงก็แล้วแต่ ตามสูตรนะครับ เรียบร้อย ศูนย์ห้าไว้ก่อน สี่นะครับฉะนั้น ผมจะจับจากสูตรนี้นะจับจากสูตรนี้เหมือนเดิม ห้า สองห้า สามห้าสองห้าสาม ห้าเออห้าสาม แล้วก็ห้าสอง แล้วก็ห้าแปด นี่แค่นี้ครับ ล่าง อันนี้ผมซื้อแล้ว ได้แล้วตัวนี้ ซื้อมาแล้วศูนย์แปดเนี่ยซื้อซื้อมาแล้วได้แล้วแต่ว่า ยังไม่ได้ตัวนี้หนึ่งสองสาม สี่ห้า หก นี่ครับเลขล่างงวดนี้อยู่ในนี้แน่นอนนะครับ ล่างนะครับเจ็ดชุด หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดชุดนะครับเจ็ดชุด เมื่อวานผมเขียนหกชุดผิดไปเจ็ดชุดนะครับ เจ็ดหาง ฮะ ล่างนะล่างล่างเจ็ดชุดนะ ชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นแหละครับนะ อยู่ในนี้ แน่นอน เลขล่างคนนี้เพราะว่า ล่างมันดับเจ็ดไงมันตัดออกไม่ได้ไงตัดว่าผมว่าจะตัดให้มันน้อยลงมันตัดไม่ได้ไงเพราะว่าล่างมันดับเจ็ด ฉะนั้นมันไม่มีเลขเจ็ดมันก็เลยอยู่ครบทุกตัวเลย นะครับในสามสูตรนี้นะครับในสามสูตรนี้ เลขล่างอยู่ประมาณนี้นะครับท่านใดที่มีทุนก็ซื้อทั้งทุกตัวเนี่ยถูกแน่นอน นะครับแต่ถ้าถ้าไม่ถูกก็ตัวใครตัวมันนะครับ <laughs> นะ เนี่ยสูตรคำนวณก็ตามนี้แหละครับ นะ โอเคครับ พรุ่งนี้ ติดตามต่อไปครับ สามตัวบนตรงๆสองชุดนะครับ พรุ่งนี้